สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันหวยออกนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม Fear and Greed Index อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ยังเขียวขจีอยู่นะครับ จากเมื่อวานนี้ สี่สิบห้า ข่าวแรกมาพูดถึงประเทศอิหร่านกับประเทศรัสเซีย ซึ่งเป็น สอง ประเทศที่แบนในเรื่องของ Crypto Stablecoin USDC Usdt นะครับ แต่ล่าสุดมีข่าวว่าธนาคารกลางของประเทศอิหร่าน ตอนนี้จับมือกับรัฐบาลรัสเซีย มีการพูดถึงการสร้างเหรียญ Stablecoin ที่หนุนด้วยทองคำและรันบนบล็อกเชนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อมาใช้ในเขตเศรษฐกิจพิเศษระหว่างทั้งสองประเทศ ข่าวนี้มีการ confirm ออกมาจากสมาคมบล็อกเชนแห่งประเทศรัสเซียนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ารัฐบาลทั้งสองประเทศเนี่ยกำลังเร่งดำเนินการในการออกเหรียญ Stablecoin ที่หนุนด้วยทองคำเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ ยู เอส ดอลลาร์ในการค้าขายในอนาคตนะครับ ซึ่งแน่นอนข่าวนี้เห็นได้ชัดประเทศที่แบนในเรื่องของ Cryptocurrency ประเทศที่แบนในเรื่องของ Stablecoin เนี่ยไม่มากก็น้อยสุดท้ายก็ต้องพึ่งเทคโนโลยีบล็อกเชนในการเข้ามาบริหารประเทศนะครับ เอามาใช้บริหารประเทศไม่มากก็น้อย และในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการใช้ Bitcoin ควบคู่กับการค้าระหว่างประเทศก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ Bitcoin ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin หมดแล้วหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่เคย rug pull ใครนั้นเพื่อน ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ต่อไปมาพูดถึงน้องตีซูซูนะครับ จาก Three Arrows Capital ที่เรียกว่าน้องตีซูซูเพราะเดี๋ยวงงนะครับข่าวนี้เขาบอกว่าผู้ร่วมก่อตั้ง Three Arrows Capital คุณซูซูกับ partner ของเขานะครับ คุณคาร์ลเดวีสตอนนี้เนี่ยไปจับมือกับผู้ร่วมก่อตั้ง CoinFlex และก็กำลังระดมทุน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเปิดตัวโปรเจกต์ จี ที เอ็กซ์ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทำเกี่ยวกับ Crypto Exchange นะครับ ก็พอข่าวนี้ออกมาเนี่ยศูนย์ข่าวต่างๆ พยายามติดต่อไปถึงคุณซูซูนะครับ คุณซูซูหรือน้องซูซูเนี่ยเขาก็บอกว่าใช่มันเป็นข่าวจริง แต่เขาไม่ต้องตอนนี้ยังไม่อยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้กำลัง busy building เขาใช้คำว่า busy building เลยนะครับ ก็เป็นคำพูดที่ถอดแบบมาจากพี่ตีซีซีเดะเลยนะฮะผมอ่านชื่อคุณซูซูทีไรเนี่ยเกือบอ่านผิดทุกที บางทียังคิดเลย ถ้าเกิดคุณซูซูเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับพี่ตีซีซีแล้วทำงานด้วยกันเนี่ยผมอ่านข่าวง่ายมากซูซูกับซีซีนะครับ พี่น้องสายเลือดบล็อกเชนนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยแน่นอนนะครับ หลายคนมองว่า การที่จะมาเปิด Exchange หลังจากที่คุณ Zhu Su ประกาศเข้าสู่ภาวะล้มละลาย และไม่คืนเงินลูกค้าเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคุณ Zhu Su คิดผิดหรือเปล่าทำไมคุณไม่ระดมทุนหาเงินมาคืนลูกค้าทำไมคุณมาทำ Crypto Exchange ตอนนี้ Crypto Exchange เยอะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว และการที่มี Crypto Exchange ที่ชื่อ จี ที เอ็กซ์ เนี่ยมันก็เหมือนกับ เอฟ ที เอ็กซ์ ในอนาคตสมมุติ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ไปแล้วนะฮะถ้า จี ที เอ็กซ์ ไปอีกหน่อยอาจจะต้องเปิด เอช ที เอ็กซ์ หรือ ไอ ที เอ็กซ์ ไปจน แซด ที เอ็กซ์ หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆคิดไงข่าวนี้ คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงประเทศเกาหลีใต้นะครับ ล่าสุดรัฐบาลเกาหลีใต้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ถ้าใครคุ้นๆข่าวนี้นะครับ รัฐบาลเขาพยายามผลักดันในเรื่องของ Metaverse ระดับชาติ แล้วก็ทุ่มเงินไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตอนนี้ล่าสุดนะครับมีข่าวว่าเขาเริ่มทยอยเปิดตัว Metaverse Project ขึ้นมาบ้างแล้ว โดยล่าสุดนะครับมีการเปิดตัว Metaverse Project ของกรุงโซล จักรวาลโลกเสมือนจริงหรือ Metaverse โดยมีกระทรวง ไอ ซี ที และหน่วยงานที่ดูแลด้านการวางแผนอนาคตของประเทศเกาหลีใต้เนี่ย มาเป็นหัวเรือในการร่วมพัฒนาระบบนิเวศของ Metaverse ระดับประเทศ โดย Metaverse Seoul นะครับเขาบอกว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่มี Ecosystem สำหรับการให้บริการด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยว ข้อมูลประชาสัมพันธ์ การติดต่อกับหน่วยงานราชการ การติดต่อกับผู้ว่าราชการ การติดต่อทะเบียนราษฎร์ไปจนถึงหน่วยงานตำรวจ รัฐวิสาหกิจ และก็เชื่อมต่อกับหน่วยงานเอกชนสำคัญสำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกเพื่อให้บริการกับคนในกรุงโซล เพื่อเข้าถึงความสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆ ไปจนถึงผลักดันให้มีการพัฒนาระบบนิเวศบนโลก Metaverse ของกรุงโซล เพื่อยกระดับให้เกาหลีใต้เนี่ย เป็นผู้นำบนโลกเสมือนจริงในอนาคตนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ หวังว่าข่าวแบบนี้ เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยมันจะมาช่วยผลักดันให้ความคึกคักบนโลก Metaverse บนโลก เอ็น เอฟ ที เราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น use case ที่หรือเป็น case study ที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เกาหลีใต้เริ่มทำ Metaverse ระดับชาติ แล้วตอนนี้กรุงโซลก็เริ่มเปิดโปรเจกต์นี้แล้วนะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่ามันช่วยหรือเปล่าในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ การท่องเที่ยว การประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆ ที่เขาโฆษณาไว้เนี่ย ถ้ามัน ช่วยได้จริงเนี่ย ผมว่าในอนาคตประเทศไทยเราอาจจะมีอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกัน พูดถึงเกาหลีใต้แล้วมาพูดถึงเกาหลีเหนือกันบ้างนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่ากลุ่มแฮกเกอร์เกาหลีเหนือ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแฮก Harmony Bridge เมื่อปีที่แล้วเราพูดกันประมาณช่วงกลางปีนะครับ Harmony Bridge ตอนนั้นเขาขโมย Wrap อี ที เอช ขโมย Usdt ยู เอส ดี ซี หลายเหรียญนะครับ ขโมยไป มูลค่าความเสียหายเนี่ย ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็ ไปเหมือนกับ swap มาเป็น Ethereum นะครับ swap มาเป็น อี ที เอช ล่าสุดมีข่าวนะครับ บอกว่าข้อมูล on chain เนี่ย พบว่ากลุ่มแฮกเกอร์เหล่านี้เนี่ย ได้มีการเคลื่อนย้าย สี่หมื่นหนึ่งพัน อี ที เอช และกระจายไปกว่า สามร้อยห้าสิบ wallet แถมเอาไปเข้า Crypto Mixer นะครับ พยายามตบตาคนดูบน chain นะครับ แล้วก็กระจายไปตาม Exchange ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Huobi นะครับ โอ เค เอ็กซ์ Binance เพื่อไป ขายเหรียญแล้วก็ถอนเป็นเงิน fiat แต่ล่าสุดมีข่าวว่าพี่ตี ซี ซี นะครับ ทีมงาน Security ของ Binance เนี่ย มีการอายัดบัญชีส่วนหนึ่งมา มูลค่าประมาณ สองจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งณขณะนี้นะครับ ทีมงาน Security ของพี่ตี Binance และก็ Exchange อื่นๆเนี่ยกำลังทำงานร่วมกันเพื่อหาต้นตอว่าทีมนี้มีที่มาที่ไปยังไง และใครเป็นคนบงการอย่างแท้จริงนะครับ ก็ข่าวนี้เนี่ย เมื่อปีที่แล้วตอนที่ข่าวนี้ออกมา หลายคนสงสัยว่ามันเป็นงานภายในหรือเปล่านะครับ เป็นงานที่ Dev แฮกระบบของตัวเองหรือเปล่านะครับ จนกระทั่งล่าสุดมันเป็นข่าวที่พองตัวขึ้นมาในสหรัฐอเมริกา นักการเมืองมีการพูดถึงเคสของ Harmony Bridge นะครับ มีการพูดถึงเกาหลีเหนือ Cryptocurrency Hacker นะครับ มันก็เลยทำให้ชุมชนคริปโตของเราเนี่ยพูดตรงๆว่าเวลามีข่าวแฮกเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ดูไม่ดี แล้วเนี่ยแฮกเกาหลีเหนือก่อการร้ายอาวุธนิวเคลียร์อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับมองเราอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน category เดียวกันนะครับ แล้วก็พยายามร่างกฎหมายออกกฎระเบียบให้เข้มงวด เพราะเขา นักการเมืองที่มีอายุที่อาจจะไม่เข้าถึงระบบเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจแล้วมองว่า คำว่าคริปโตคำว่าบล็อกเชนคือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ทำให้ตอนนี้มันมีข้อครหายาวมาตั้งแต่เคส Harmony Bridge ถูกแฮกนะครับ ซึ่ง แน่นอนชุมชนคริปโตก็มองว่าในโลกแห่งความเป็นจริงในโลก fiat เนี่ยมันก็มีการแฮ็กมันก็มีการฟอกเงิน มันก็มีหน่วยงานก่อการร้ายที่ใช้เงิน fiat ใช้เงินดอลลาร์ทำไมไม่พูดถึงนะครับ ก็แม้กระทั่งเมื่อวานนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอก พี่ช่วยเตือนเรื่องสายชาร์จปลอมด้วยครับ หลายคนน่าจะเห็นข่าวนี้แล้วนะครับ สายชาร์จปลอมดูดข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือเรานะครับ บางลิงก์บางอีเมลที่เราไม่มั่นใจเนี่ยเพื่อนๆขอร้องเลยนะครับ มีคนที่โดนมาแล้ว มีคนที่คอมเมนต์เข้ามาในวิดีโอผมบอกหมดไปเท่านู้นหมดไปเท่านี้เหรียญถูกแฮ็กบ้างอะไรบ้างเนี่ย เราเชื่อใจใครไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือบอกตรงๆว่าผมตามไม่ทัน ตามเขาไม่ทันว่าอะไรปลอดภัยหรืออะไรไม่ปลอดภัย และธนาคารส่วนใหญ่จะไม่ติดต่อหาเรานะครับ เพราะนั้นถ้าใครมีอ้างโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารต้องการขอข้อมูลเราเนี่ย ระวังให้ดีวางหูและโทรกลับหรือไปที่สาขาเลยไปถามเขาเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจ ก็ตรงนี้เนี่ยเขาบอกบางข่าวบอกว่าเกิดขึ้นเฉพาะโทรศัพท์ที่เป็นระบบ Android นะครับ ก็ตอนนี้ iPhone เครื่องหนึ่งก็ครึ่งแสนนั้นเพื่อน ก็มาลุ้นว่าตลาดจะเป็น bull market นะฮะจะมีความเขียวขจีไปจนถึงปลายปีนะครับเผื่อหลายคนจะได้ลืมหูลืมตานะครับ ได้ซื้อ iPhone สิบห้า กับเขาบ้างนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม